New Comic Book Day ได EP 4 ครับ นี่คือ comic ที่รวมอภิมหาวายร้ายของจักรวาล DC Absolute ขอบคุณพี่กล้าพาม Comic นะครับที่เอาเข้ามาขายครับ แล้วผมก็ปาดมันมาได้ครับ <laughs> Absolute Evil เล่มหนึ่ง is one shot นี่คือ comic เล่มเดียวจบเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 1 ปี การตีพิมพ์ซีรีส์ในจักรวาล DC Absolute ที่ตอนนี้คนกำลัง hype มากๆ ไม่ว่าจะเป็น Absolute Batman Absolute Wonder Woman Absolute Superman Absolute Flash Absolute Green Lantern และ Absolute Martian Manhunter ด้วยความว้าวของซีรีส์ของ DC Absolute นี้นะครับ เพราะมีการตีความเหล่า Hero ว่าถ้าเกิดขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง Hero ผู้นั้นจะสามารถเป็น Hero ได้หรือไม่ความว้าวของเล่มนี้ก็คือเป็นการรวมตัวครั้งแรกของวายร้ายในซีรีส์หัวต่างๆของจักรวาล DC Absolute ซึ่งเป็นการรวมตัวก่อน Hero จะเจอกันซะอีก โดยทีมนี้ใช้ชื่อว่า Justice League What? ทุกคนฟังไม่ผิด Justice League ในจักรวาลนี้คือทีมรวมพลอภิมหาวายร้ายของจักรวาล DC Absolute นะครับ ผมตั้งชื่อไทยเองฮะ ตัวละครที่โผล่เล่มนี้นะครับ ก็จะมี Hector Hammond Veronica Cale Eleanor Thorne Ra's Al Ra's al Ghul ไม่มีใครเรียกเหมือนกันสักคนนะครับ และ The Joker นะครับ ซึ่งเป็นการตีความวายร้ายใหม่ในเล่มนี้นี่เอง หน้าปกนะฮะ ก็จะเป็นการประสานมือของเหล่าวายร้ายในจักรวาล DC Absolute นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ ข้างล่างก็จะมี Meta Human ที่เป็น SuperHeroes ซึ่งในจักรวาลนี้นะครับ การรวมตัวของทีมวายร้าย เพราะว่าพวกเขาคิดว่า Meta Human ที่เป็น Hero ไม่ว่าจะเป็น Superman Batman Wonder Woman เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อโลกมนุษย์ ซึ่งความจริงเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของวายร้ายพวกนี้นี่แหละ โดยเล่มนี้นะครับถึงทุกคนจะมองว่ามันมีความธรรมดานะครับแต่ผมมองว่าหน้าปกหลักของเล่มนี้มีความขลังนะครับดูพรีเมียมมากๆนะนอกจากจะเจอตัวร้ายในเรื่องนี้แล้วนะครับเรายังจะได้เจอกับ Hero นั่นคือ Green Arrow เขาโผล่มาแล้วเขาก็ไปไวมากครับและที่สำคัญนะครับภายท้ายเล่มของเรานะครับเราก็ได้เจอวายร้ายคู่ปรับตลอดกาลของฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนฉันรักฉันเจ็บเป็นนี่นะครับ Lex Luthor นะฮะเวอร์ชันมีผมแล้วครับคอมเมนต์นะครับว่าคุณชอบ Hero คนไหนในจักรวาล DC Absolute นะครับเพราะผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ Subscribe ด้วยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป